สวัสดีค่ะ หนู นางสาวสิริรชา แช่มช้อย ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายการเรียน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โรงเรียนเซนต์ปอลคอนเวนต์ศรีราชา ผลการเรียนเฉลี่ย 5 เทอม 3.69 ค่ะ สำหรับเหตุผลที่หนูจะเข้าในคณะการจัดการสาขาธุรกิจระหว่างประเทศ หนูได้รับแรงบันดาลใจมาจากครอบครัวค่ะ เพราะว่าครอบครัวของหนูเปิดบริษัทมอโลโวเทคจำกัด ดำเนินกิจการเกี่ยวกับ trading การจัดซื้ออะไหล่ให้กับโรงงานอุตสาหกรรม และการนำเข้าส่งออกกับต่างประเทศ เช่น กับประเทศ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น และเยอรมนีเป็นต้นค่ะ ซึ่งหนูมีส่วนช่วยในการดูแลบริหารจัดการเว็บไซต์ของบริษัท ในห้องเรียน หนูได้รับความไว้วางใจจากคุณครูประจำชั้น ให้เป็นหัวหน้าฝ่ายระเบียบวินัย ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ในส่วนของงานกิจกรรม หนูได้รับมอบหมายให้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ และให้คำแนะนำในกิจกรรมกีฬาสีค่ะ นอกจากนี้หนูยังได้รับการพิจารณาให้ผ่านการคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนแลกเปลี่ยนในประเทศแถบยุโรปและสหรัฐด้วยค่ะ หนูมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ การวางแผนในอนาคตหลังการศึกษา หนูตั้งใจว่าถ้าหนูได้เข้าคณะการจัดการสาขาธุรกิจระหว่างประเทศ หนูจะนำความรู้ที่ได้ศึกษามาไปทำงานเกี่ยวกับสายงาน การนำเข้าส่งออก การจัดซื้อระหว่างประเทศ หรือธุรกิจซัพพลายเชนค่ะ สุดท้ายนี้หนูมีครอบครัวที่พร้อมให้การสนับสนุน และจากการที่ได้เรียนโรงเรียนสตรีล้วน หนูจึงได้รับการอบรมสั่งสอนและปลูกฝังเรื่องกิริยามารยาท ความนอบน้อม ความมุ่งมั่นอุตสาหะมาเป็นอย่างดี หนูขอสัญญาว่าถ้าหนูได้ผ่านการพิจารณาคัดเลือก หนูจะสามารถเป็นนิสิตที่ดีและมีคุณภาพของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ